ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้านี้นะครับผมจะพามาเพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายนะครับ ซึ่งมีหลายคนมากนะครับที่บอกให้สอนเพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาเพาะกันเลยครับไปดูกันว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างไป ครับอุปกรณ์อันแรกเลยนะครับนี่ครับเป็นถาดเพาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เทถ้วยปลูกออกไว้ในกล่องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาถาดไปล้างก่อน อันนี้เป็นถ้วยปลูกเก่านะ บางทีผมอาจจะเอาไว้ใช้ต้องดูก่อนว่าไหนยังใช้ได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาถาดนี้ไปล้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่2ที่ต้องมีนะครับ ก็คือฟองน้ำเพาะเมล็ดครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้ฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับ มันจะมีรอยที่กรีดเป็นร่องไว้แบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไว้สำหรับเพาะเมล็ดโดยเฉพาะเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ทักแชทมาได้นะครับ แผ่นละ 12 บาทนะครับ 1 แผ่นเพาะได้ 96 ต้นนะครับผม ราคาถูกๆเลยนะครับ สนใจทักแชทมาเลยครับ มีลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะครับผม ลิงก์เฟซของผมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีนวดฟองน้ำด้วยละกันนะครับ นี่นะครับ เอาลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาน้ำใส่ครับ เอาน้ำใส่ให้เต็มถาดเลยนะครับ ในคลิปสอนปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบละเอียดผมได้สอนนวดฟองน้ำแล้วนะครับ ไปดูได้นะครับ วิธีปลูกอันนั้น คลิปนั้นเป็นวิธีปลูกผักสลัดนะครับ ก็จะละเอียดเลย ดูแล้วเพาะตามได้เลยปลูกตามได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาน้ำใส่เต็มแล้วก็เอามือกดลงแบบนี้เลยนะครับ กดลงค่อยๆปล่อยขึ้นนะ ไม่ต้องปล่อยเร็ว ถ้าปล่อยเร็วมันเหมือนอากาศมันออกไม่หมดสำหรับผมนะ กดลง แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือขึ้นมา เนี่ยมันจะจมลงเลย กดครั้งเดียวก็เสร็จแล้ว มันไม่ต้องกดบ่อยถ้าทำแบบนี้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วหนึ่งแผ่น <laughs> ง่ายมาก โอเค แผ่นที่2เหมือนเดิมครับ กดลงไป ค่อยๆปล่อยขึ้นมาเนี่ยจมเลยเห็นไหม ถ้าเรานวดแล้วมันจมแบบนี้คือมันใช้ได้นะครับ นวดแล้วมันต้องจมลงนะ นี่เห็นไหมจมเลย ผมกดแค่ครั้งเดียว จมเลย นี่ครับ ครับมาดูเมล็ดพันธุ์ขึ้นฉ่ายของเรานะครับ เมล็ดขึ้นฉ่ายจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม จะเป็นซองมาแบบนี้เลย ใครสั่งซื้อกับผมก็จะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือซองละ 30 บาทนะครับ 1ซองเนี้ย ผมใช้เพาะอันนี้ได้ประมาณ 5-6 แผ่นเลยนะ มาดูเมล็ดของมันนะครับ นี่นะครับ เมล็ดขึ้นฉ่ายจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่เราปลูก ตอนที่เราเอาเมล็ดลงไปในฟองน้ำนะครับ เราจะเอาลงไปประมาณ 10 เมล็ดนะครับ ต่อ1ช่องของฟองน้ำเนี่ยนะครับ ฟองน้ำมันจะเป็นช่องเป็นช่องอยู่เนาะ มัน1แผ่นมี 96 ช่องนะครับ ก็คือเอาเนี้ยลงไปประมาณ 10 เมล็ดนะครับ ลงไปในฟองน้ำนะครับผม เพราะว่าลงเยอะเกินไปมัน ตอนต้นกล้าตอนมันเป็นต้นกล้ามันดูสวยนะมันจะดูเขียวเป็นพุ่มสวยเลยแต่ข้อเสียคือตอนที่มันโตนะครับพอมันโตแล้วต้นมันเบียดกันเกินไปทำให้ลำต้นมันลีบนะครับ ต้องอย่าใส่เยอะเกินไปถ้าใส่เยอะลำต้นของผักเรามันจะลีบนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเพาะเลยแล้วกันนะครับครับอันดับแรกนะครับผมเน้นเลยนะครับ หาจานมาแบบนี้นะครับหาอะไรก็ได้ภาชนะอะไรก็ได้เราจะเทเมล็ดพันธุ์เราเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับแล้วไม้จิ้มฟันแบบนี้นะครับเอาไม้อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับเราจะเทเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยใส่ไว้ในภาชนะที่เราเตรียมมานะครับ ภาชนะควรแห้งนะครับอย่าเปียกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์เราจะชื้นนะครับถ้าเราใช้ไม่หมดมันอาจจะงอกในถุงเราเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะเพาะให้ดูเลยครับว่าเพาะยังไงนะครับผมเรานำไม้ของเราเนี่ยนะครับ เอามาชุบน้ำแบบนี้ให้มันเปียกแบบนี้นะครับ พอมันเปียกแล้ว เราจะเอามาแตะเมล็ดพันธุ์ของเรา แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับเอาแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นเมล็ดแบบนี้เลยนะครับ ติดมานิดเดียวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เอาลงไปในร่องฟองน้ำนะครับ เราดูในฟองน้ำดีๆนะครับว่าเราเอาลงตรงร่องมันหรือเปล่านะครับจะเป็นช่องของใครช่องของมันอยู่นะครับ ลงไป ใบแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาลงลึกนะครับบางเมล็ดมันอาจจะขึ้นมาด้านบนบางเมล็ดมันอาจจะลงไปด้านล่างไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องลงลึกนะครับ เอาใส่ไปประมาณ10เมล็ดต่อช่องนะครับ กดลงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับแต่มันค่อนข้างทำยากหน่อยนะครับ ผมจะมีวิธีต่อไปให้ดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแบบนั้นง่ายมากนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ มาดูวิธีที่2นะครับทำเหมือนกันเลยใช้ไม้นี่เหมือนกันนะครับ ก็มาชุบฟองน้ำ แล้วก็ดูว่าร่องอยู่ตรงไหนแล้วก็วางลงไปปะลงแบบนี้เลย ไม่ต้องเอาลงไปใต้ฟองน้ำนะครับคือเอาไว้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับมันจะดูง่ายกว่าเร็วกว่า เนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหมเร็วไหม นี่นะครับเห็นไหมข้อเสียเมื่อกี้เห็นไหมผมกดแล้วน้ำมัน ฟองน้ำมันจมลงไปแล้วมันโดนน้ำซัดไปเลยมันไหลไปกับน้ำนะครับ ข้อเสียนี่คือข้อเสีย ทำแบบนี้แล้วย้ายไม่ได้นะ ทำแบบที่2เนี่ยเพราะว่าถ้าเราย้ายแล้วน้ำมันมาโดน คือเสียหายเลยมันจะเละหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ความตั้งใจของผมก็คือวันนี้ผมทำแบบนี้เลยแบบที่2เอาวางบนฟองน้ำแบบนี้เลยแล้วก็ถาดนี้ผมจะไม่ยกไปนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย ถ้าผมยกไป ฟองน้ำมันขยับมันจะทำให้เมล็ดพันธุ์เรามันกระจายไปหมดเลย ผมวางตรงช่องไว้เนี่ยนะครับ แบบนี้เลย ดูเร็วมากแล้วก็ง่ายนะครับ เห็นไหมเสร็จไปแล้วนะครับ แถวต่อไปแถวต่อไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามทำให้นะครับ ช่วงนี้ ถ้ามีคนดูเนาะ ถ้าผมทำแล้วมีคนดูมีคนกดไลค์ให้ผมก็จะทำนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกำลังใจอีกแบบนึงนะครับ ทำให้รู้ว่ามีคนสนใจคลิปเราอยู่นะ มีคนอยากดูนะ แต่ละวันมีคนรอดูคลิปเรานะ มันก็ทำให้ผมอยากทำคลิปลงนะครับ แต่ถ้าทำลงไปแล้วไม่มีใครดูแบบนี้โอ้ มันก็ไม่อยากทำเนาะ เพราะว่าทำไปก็ไม่มีใครดู <laughs> ก็ไม่รู้จะทำให้ใครดูนั่นแหละ อันนี้ก็เลย อยากฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มาทำให้ดู ปกติผมก็เพาะในห้องแหละ เพาะแล้วก็วางไว้ในห้องเลยนะครับ แต่นี้ออกมาทำข้างนอกทำในโรงเรือนผัก แต่โรงเรือนผมตอนนี้ไม่ค่อยมีผักนะ ไม่มีผักเลย มันจะมีอยู่แถวด้านหลังตรงนู้นนะครับ แต่ว่าแถวด้านเนี่ยแถวด้านหน้าของกล้องเนี่ยไม่มีละ ผมเก็บหมดละ กำลังจะเตรียมปลูกชุดใหม่อยู่นะครับ
ทีนี้ผมจะปลูกน้อยลงนะ
โอเค ประมาณนี้นะครับผม
จากนั้นหาผ้าหรือว่ากล่องโฟมก็ได้มาปิดด้านบนให้มืดนะครับ ไม่ให้แสงแดดส่องเข้าถึงนะครับ แล้วก็วางไว้อีกประมาณ1สัปดาห์นะครับ เมล็ดก็จะเริ่มงอกครับ
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ8วันแล้วนะครับ มาดูนะครับผม นี่เลย เริ่มงอกแล้วนะครับ ของใครงอกแบบนี้คือโอเคแล้วนะครับ วิธีใส่ปุ๋ยให้ต้นกล้านะครับ นับง่ายๆเลยนะครับ นับตั้งแต่วันที่เพาะเมล็ดลงฟองน้ำนะครับ นับมา จนถึงวันนี้นะครับ มันงอกประมาณนี้ก็คือประมาณ 7-8 วันนะครับ ก็ประมาณ1สัปดาห์มันก็งอกนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมันงอกแบบนี้แล้ว เราก็นับไปอีก1สัปดาห์นะครับ เราก็ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยอ่อนๆให้มันประมาณ3 ซีซี นะครับ ใส่ปุ๋ยไป3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับผม ลงไปในนี้นะครับ เมื่อทีนี้นะครับ เมื่อใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันกินน้ำปุ๋ยไปอีก1สัปดาห์ แล้วก็เอาไปลงปลูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ต้นกล้าที่ผมพร้อมปลูกแล้วนะครับ ครับผม จากที่เราเอาจากฟองน้ำมาปลูกนะครับ วิธีปลูกของเราดูแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ
เราจะหยิบฟองน้ำที่เราเพาะเมื่อกี้นะครับ รอบก่อนนะ พอมันงอกเริ่มมีรากแล้วนะครับ เราจะดึงฟองน้ำออกมาอันนึงนะครับ ฉีกมาแบบนี้เลย แล้วก็ยัดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมาก ยัดลงไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้นที่มันโตแล้วนะ จากเดิมก็มันจะเป็นเหมือนที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ เราเอาต้นเล็กๆนั้นมาปลูกไว้เลย อันนี้ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆแล้วจากที่ย้ายมาปลูกนะครับ นี่นะครับ จริงๆมันถ้าอายุตั้งแต่ เริ่มเพาะน่าจะเป็นเดือนละมั้ง อันนี้ผมจำไม่ได้ เพราะว่าผมปลูกผมไม่ได้นับวัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เริ่มโตแล้ว เห็นไหมครับ เป็นพุ่มขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูอีกอายุ โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ เริ่มเป็นต้นสวยขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เริ่มสวย เริ่มมีรากออกมานิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ฟองน้ำไม่ได้ออกมานะครับ เราเอายัดไว้ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็วิธีใส่ปุ๋ยผมยังไม่ได้บอกนะครับ ผมบอกไว้แหละ บอกคร่าวๆไว้แล้ว ก็คือนะครับ เราจะเติมน้ำให้เต็มกล่อง แล้วก็ ใส่ปุ๋ยลงไป 3 ซีซี ต่อน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ 3 ซีซี 6 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ว่ากล่องหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำกี่ลิตรนะครับ ก็คือวัดขนาด กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ทั้ง 3 ขนาด 3 เนี่ยนะครับ วัดกว้างเนี่ย วัดกว้าง วัดยาว วัดสูงนะครับ ประมาณนี้ 3อย่างเนี่ย เอามาคูณกันนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง แล้วก็มาหาร 1,000 นะครับ จะเท่ากับว่า กล่องน้ำในกล่องเนี้ยมันบรรจุได้กี่ลิตรนะครับ ในกล่องเรามันมีน้ำกี่ลิตรเราจะรู้เลยนะครับ สมมุติว่ากล่องนี้เนาะ เราคูณออกมาแล้ว มันได้ ประมาณ 20 ลิตร ประมาณนี้นะครับ เราก็เอา 20 นะครับ ไปคูณ 6 นะครับ ไปคูณ 6 ก็คือปุ๋ยที่เราใส่ 6 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนี่แหละนะครับ คูณ 6 เราก็จะได้จำนวนปุ๋ยที่เราจะใส่ลงในกล่องนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ว่าคำนวณยังไงนะครับ จะมีคลิปแบบละเอียดให้ดูเลยนะครับ คลิปนี้เป็นแบบคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค มาดูผักกันต่อนะครับ อันนี้มาถึงนี้แล้วเนาะ มาดูกันว่ารุ่นต่อไปมันจะเริ่มโตขึ้นมา เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหม เริ่มสวยแล้วนะครับ ตอนนี้ เหมือนเป็นป่าขึ้นฉ่ายแล้ว <laughs> มาดูนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ลดลงไปอยู่ อยากยกขึ้นมาให้ดูนะ แต่น้ำ โอ้ ไม่มีน้ำเลยนะครับ เห็นไหม ขึ้นฉ่ายเนี่ยมัน น้ำกินน้ำเยอะมาก น้ำหมดละ อยากยกขึ้นมาให้ดูแต่ว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะล้มนะครับ ขึ้นฉ่ายจะล้ม นี่นะครับ เริ่มเป็นต้นสวยขึ้นมาแล้วนะครับ จริงๆ เท่านี้ก็น่าจะเริ่มขายได้แล้วแหละนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นั่นไง เห็นละ เกิดอะไรขึ้นกับผักผมเห็นไหมครับ นี่เลย เห็นไหมครับ ผมกำลังพูดเรื่องน้ำนี่คือน้ำแห้ง <laughs> น้ำแห้งครับ โอ้โห เห็นไหม ตั้งมาอยู่ดีตรงนี้ล้มเลย มาดูน้ำ เห็นไหม ไม่มีน้ำเลย ผมยกนะเนี่ย ไม่มีน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาเติมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโตเต็มที่แล้วนะครับ มาดูผักที่โตเต็มที่ นี่นะครับ โตเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะสูงหน่อยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันเริ่มแก่นะครับ ผมก็เอาไว้คัด เอาไว้ไปขายคัดเอาบางต้นนะครับ เช่นแบบนี้เห็นไหมครับ สูงมาก ยาวสุดแขนบอกเลย นี่นะครับ เป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รากก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ใบสวยๆเลย ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับผม ก็ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้คอมเมนต์มาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแชทให้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ คลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรให้ดูนะครับ ฝากติดตามละกันนะครับผม สวัสดีครับ